สวัสดีครับ วันนี้มาดูเทคนิคง่ายๆนะครับในการ เพิ่มแสงให้กับหลอดไฟนะครับ อย่างตัวอย่างที่ท่านเห็นตอนนี้ก็คือด้านซ้ายเนี่ย เป็นภาพปกตินะครับ ด้านขวาเนี่ยมีการเพิ่มแสงเข้ามานะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการนะครับ ง่ายๆนะครับทำตามได้เลยนะครับ เปิดภาพขึ้นมานะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะทำการไดคัตตรงจุดที่เป็นดอทหลอดไฟนะครับ ก็ใช้เครื่องหมายเครื่องมือชื่อ Pen Tool นะฮะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ทำการไดคัตนะครับ ผมเลือกเป็นเส้นนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ลากมานะครับ เป็นการกดตามจุดของรูปทรงของหลอดไฟนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านเปลี่ยนจากเส้นผ่านเป็นเส้น selection นะครับ กด Ctrl Enter นะครับ เส้นจะกลายเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วไปที่คำสั่ง select นะครับ modify feature นะครับ ตัวนี้นะครับ หรือกด Shift เอฟ หก นะครับ ใน Photoshop เวอร์ชันใหม่ๆ นะครับ ใส่เลขลงไปสองนะครับ แล้วก็โอเค ตัวนี้จะช่วยให้ ขอบของรูปภาพเนี่ยไม่กระด้างนะครับ เป็นขอบมนแล้วก็ฟุ้งๆนะครับ เราจะทำการ Copy ตัวนี้ไปอยู่ด้านบนอีก layer หนึ่งนะครับ กด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะครับ สังเกตที่ layer นะครับ ถ้าทำถูกต้องจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ จะมีเฉพาะหลอดไฟอยู่ด้านบนแบบนี้ นะครับ วิธีการเปิด layer นะครับ กด เอฟ เจ็ด นะครับ เอฟ เจ็ด เป็นการเปิด layer นะครับ นะครับ ตอนนี้จะมีสอง layer นะครับ layer ต้นฉบับชื่อว่า background นะครับ layer ที่มาใหม่เนี่ยจะเป็นชื่อว่า layer หนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับทำการ copy layer นะครับ กด Ctrl J นะครับ จะได้อีก layer หนึ่งนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ ผมปิด layer บนไว้ก่อนนะครับทำงานที่ layer หนึ่งข้างล่างนะครับ แบบนี้นะครับ ไปที่คำสั่ง select นะครับ ไปที่คำสั่ง filter นะครับ blur นะครับ Gaussian blur นะครับ นะครับ ก็อันนี้ปรับความเบลอตามต้องการนะครับ แล้วแต่เราชอบนะฮะ นะครับ เอาที่ดูสมจริงที่สุดแล้วกันนะครับ แล้วก็โอเค นะครับหลังจากกดโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับภาพจะเป็นแบบนี้นะครับ เราต้องการให้ไฟสว่างมากขึ้นนะครับเราจะกด Ctrl L นะครับหรือ Image Adjust Level นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะมีสองจุดนะครับขาวกับดำนะครับ ดึงสีดำจะได้สีขาวดึงสีขาวจะได้สีดำนะครับ อ่านี่ผมจะดึงสีดำนะครับจะได้สีขาวสังเกตตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับสีขาวจะมากขึ้นนะครับ เมื่อสีขาวมากขึ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับกดโอเคนะครับ ต่อมานะครับ เราจะเพิ่มสีเหลืองนิดนึงนะครับกด Ctrl B นะฮะ ดึงที่ Yellow นะครับไปด้านซ้ายแบบนี้นะครับสีเหลืองจะเพิ่มมากขึ้น นะครับแล้วก็โอเค นะครับ ต่อมานะครับ ตรงจุดนี้นะครับ จะมีคำสั่ง ผสม layer นะครับ หรือ blending mode นะครับ เลือกเป็น soft light นะครับ นะครับอันนี้คือหลังการทำงานนะครับอันนี้คือก่อน เห็นไหมครับจะสว่างมากขึ้น นะครับ ต่อมานะครับที่ layer บนนะครับ layer นี้นะครับเปิดตาขึ้นมานะครับ ไปที่คำสั่ง blur เหมือนเดิมนะครับ คำสั่งเดิมเลยนะครับ Gaussian blur นะครับ แล้วก็โอเคนะครับ ปรับค่าให้ต่ำลงนะครับที่ opacity นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับแล้วก็ เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ อันนี้คือภาพหลังการกระทำนะครับมาดูภาพก่อนทำนะฮะ นี่นะครับ นี่หลังทำนะฮะ ไฟจะสว่างขึ้นนะครับ ส่วนสว่างมากสว่างน้อยนะครับอยู่ที่เราจะสั่งที่จุดนี้นะครับ สมมติว่าผมเลือกเป็น normal นะครับ นะครับแล้วก็เพิ่มเบลอเข้าไป ก็จะสว่างมากกว่าเดิมแบบนี้ นี่นะครับ อ่าอันนี้แล้วแต่เราจะทำนะฮะ นะครับเลือกผมเลือกเป็น soft light เหมือนเดิมนะครับนี่ครับก็สว่างมากขึ้น นะครับ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับทำได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ